ไม่อย่าลืม
สวัสดีค่ะพบกับ channel นะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมากิน
อะไรไม่ช่องไตเติ้ลโฟกัส ไม่ใช่ช่องโฟกัส Channel ดี
อันนี้ก็ของน้องไม่ต้องกิน อร่อยมาก
ใครอยู่ตรงกลางไตเติ้ลเธอไปยี นี่เรามา รีวิวที่มันไม่เห็นเนาะ มันไม่เห็นนะนี่ อ่าแม่ถือให้ อ้าวหนึ่งสองสาม
ดีค่ะพบกับน้องโฟกัส
ค่ะพบกับ
Channel
โอเคค่ะวันนี้นะคะเราจะมากิน บิงอะไรคะ
บิช
บิงูชูกันเลยนะคะอ่า กินบิงชูนะคะ วันนี้บิงชูสั่งเขาเรียกอะไรนะ
นี่คือ
สั่งอะไรใหม่
สั่งมา
เรื่อย
ได้ไหม
ๆอืม
อร่อยมากนะคะนี่
อืม เย็นเย็น อืม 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 กินหมดไหม
ไม่หมดหรอกนะ
กินยัง เอากินอันนี้โชว์เพื่อนๆดิวิปครีม
จะให้โชว์ลิปครีม
อ้าว
นะคะเราต้องเอามาปักก่อนถึงจะเป็นแบบนี้แล้วก็
โอเคไปดีกว่า อ่าบอกเพื่อน
กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆนะคะ
บาย